สวัสดีค่ะโอ้ยเขาพากันทำอะไรกันบ้านนี้อีกแล้ว
หนุ่มๆกำลังจัดสวนค่ะพี่พี่นิว
กำลังจัดสวนใช่ไหม
ส่วนเราสาวๆก็นั่งดูอย่างเดียว
แล้วก็ดูก่อนนะ
ดูอย่างเดียวพอ
โอ้โหว่าบักแตงบ่เด้อ
เอาเอ็ดเอ็ดเอ็ดเจ้าคือลวดลายเจ้าคือซ่าแท้
ผู้ใดเอามาไว้ ผู้ใดเอามาไว้
เจ้าคือซักซ่านะพี่เจ้าคืออ่อนปวกเปียกเลยเหรอ
เออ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 ้ใส่หวยเลย
โอ ยซ้ำนี่เจ้าคือบ่มีแหง
คำนี้ทำชิดคอตกเลย
ละทวยละทวยไปเลยทีเดียว
ชิดกลับมาสู้สิเพื่อศักดิ์ศรี
อีกอีกสักสามกระถางไปสิ เอาเหลือกระถางเดียวไม่เหลือกระถางเดียว โอ้ยเหลือหน่อยแท้เนาะ สิไปซื้อใหม่จักสองคันรถไปอย่างมันจังได้ยก
เอาตามสบายครับผม
คุ้ม ฮะมันจังได้ยกคุ้มเนี่ย ฮะ
ตามสบายครับผม
อุ้ยสวยเลยนะคะ สวยเลยนะคะ สวยเลย
โอ้โห
อันนี้คนสวน อันนี้ก็คนสวนนะคะ
เอาเขาก็กลายเป็นคนสวนไปซะแล้ว
นะคะสามสามหนุ่มสามมุมฝั่งนี้คนสวนนะคะ
เรากลายเป็นคนสวนไปซะแล้ว
คือคือต้องวาง
เฮ้ยปิดปิดได้สวยเลยอ่ะ
วาง layout ให้ดูก่อน
อ่า
แล้วทีนี้ว่าเอาเสริมเติมแต่ง
ที่ต้องเอาล่องดินได้พี่บัดนี้
นี่ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะอ่าพี่ชาวสวนบอกว่า
ใช่ พี่ชาวสวน
ต้องวางเลยเอาก่อน
ดูก่อนว่าถูกใจ
เมย์ไปพูดไปชาวสวนต้องบอกว่าคนสวน
ถูกใจ ถูกใจหรือยัง ถ้าถูกใจแล้วก็
เราต้องบอกว่าคนสวน
ครับครับผม
ค่าตัวแพงเด้อค่ะ คนสวนบ้านนี้นะ
เขาเรียกว่าอะไรนะหัวหน้าหมู่บ้านหัวหน้าหมู่บ้าน
ยกกี่ไร่ถึงจะผอมคิดมาสั่นว่าเอาขึ้นมา
ประธาน
ประธานหมู่บ้านเออ
ประธาน
ประธานหมู่บ้าน
นะครับประธานคนสวนครับอันนี้ประธานหมู่บ้านสองคนครับ ไปละเงิน
แต่พ่อ
นี่ถ้ามีไฟส
นี่นะ
เอา
ปอตไลท์เล็กๆสวยเลยนะชินเนาะ
ใช่
ใช่ ใช่ ยิงยิงยิง
เอาครับพอผมจัดเลยครับจัดเลยครับจัดเลยครับประธานครับ
เอาเอาเป็น เอาเอาเอาเมย์เราต้องเอาตัวที่มันเป็นโซลาร์เซลล์อะแปะตามหน้าเสา อ่า
อ๋อ
ส่องสวย
ใช่
บอสเอง
เลยนะ
ใช่
ครับบอสเอง ไม่ใช่ครับ อันนั้นคนสวนทั้งสองคนนะ
สวยนะเนี่ย
<laughs>
พอเราวาง layout เสร็จเราจะทำอะไรคะ
อ่า
บ้านเมย์มันอยู่เมืองนอกเอาลงดินครับ
ใช่ไหม
อ๋อเอา
พี่ชิดเจ้าเบิ้งเป็นตัวอย่างเห็นบ่เนี่ย
คนสวนครับเป็นคนสวนอร่อยครับ
อุ้ยอุ้ย
เออ ดูนะคะ
ซ่อนรถมันซ่อนรถ
นี่นี่มืออาชีพทำสวนจริงๆนะเนี่ย การจับต้นไม้เนี่ย มือโปรมาก
คนรับเหมาก็อยู่นี่แหละค่ะ คนซื้อก็อยู่นี่แหละค่ะคนสวนก็อยู่นี่ทั้งหมดเลย
รับเหมา รับเหมาตกแต่งสวนนะครับคุณป้า
คนสวนป่ะเนี่ย
ครับ
<laughs>
คนสวนคนสวนรับเหมาเด้อรับเหมา
เอาตกแต่งสวน อันนี้จะเป็นสวนสไตล์อังกฤษ
ครับ ค่าแรงไม่คิดครับ
อันนี้เราต้องไปบอกผู้ใหญ่แล้วแหละพี่เน่ง
ตอนนั้นทำการบ้านส่งงานแป๊บเดี๋ยวมาใหม่มาสันหนาว
อ๋อช่วย
นี่ตอนนี้กั้นกั้นระหว่างห้องระหว่าง
ใช่
ใช่ไหม รีสอร์ทที่วานอน ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
บอสโดนปลดแล้วใช่ไหมใช่ครับบอสโดนปลดเป็นคนสวนไปเรียบร้อยแล้วครับ
เอ่อรถไฟออสเตรเลีย
น่าสงสาร
พูดนะครับกำลังแกะกำลังแกะนาบักจับอยู่ครับ
น่าสงสาร นี่ กำลังกำลังแกะนี่นะคะ ที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะจัดแล้วก็เอาสแลนออกแล้วก็เอาต้นไม้มาลงนะคะ อือหือ
สิบต้นนะนี่
ดูดีขึ้นเลยไหมพี่เน่ง สวยเลยเนาะ สวยขึ้นเลยนะคะ
ต้นละร้อยแปดสิบนะ
ร้อยแปดสิบนะคะ
ต้นละร้อยแปดสิบนะครับ
เฉพาะนิวกับคุณกินะคะซื้อได้ราคานี้นะคะ
ถ้านี้ ถ้าถ้านี้สิบต้นมันก็พันแปดแล้วนะครับ
ถ้าพี่ซิดไปซื้อนี่สองพันห้าค่ะ เขาขายต้นละสองร้อยห้าสิบทันที
ครับผม ครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ
พอดีเลยเอาเอาเอาไว้ถ่ายรูป
ขอฝากด้วยนะครับ
ใช่ นี่ ตัวนี้ตัวนี้เป็นไซออสเตรเลียสีชมพู
โอ้โห
เวลามันโดนแดดจะจัดสีมันจะสวยขึ้นพี่เน่ง
หรือเปล่า
นี่
อันนี้คือ background background
ถามหน่อยสิโซนนี้จะทำเป็นไฮโซไปถึงไหนเนี่ย
อ่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าให้ทำบ้านให้น่าอยู่ครับบ้านให้น่าอยู่
เฮ้ย อ่ะฮะ ทำให้หน้าอยู่ทำให้หน้าอยู่
ดูสิครับ บ้านบ้านของเขานี่คือประตูรั้วนะครับ
หัวได้ค่ะ
ประตูรั้วแบบเพื่อน
หัวอัตโนมัติได้นี่
เมื่อกี้
ครับ
ถ้าหากทำไม่น่าอยู่แล้วเผื่อคนมาอยู่เยอะๆทำไงอ่ะ
อ๋อก็เต็มแล้วตอนนี้
เต็มแล้ว
แล้วตอนนี้
ครับ
เต็มต้นไม้เต็ม
ถ้าป้าจะอยู่ก็เดี๋ยวก็ลึกเข้าไปอีกลึกหน่อย
ต้นไม้เต็ม
พูดแล้วครับใต้สวนครับป้า
คือถ้า
<laughs>
ครับ
ถ้าถ้าใครจะมาอยู่โซนนี้ก็นึกเข้าไปยังได้อีกอยู่
ครับเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้แอดชิดนี่ต้องเอาที่ครอบหูมาใส่แล้วครับ
อ๋อ
เกินไป
ไม่ใช่หรอก
จะต้องพิจารณาเจ้าของได้พิเศษ
ไปแล้ว
จะต้องพิจารณาตั้งแต่บ้านเมเดนี่บ่มีหน้าต่างฟังเฮือนเจ้าเจ้าต้องพิจารณาตั้งแต่นั้นแล้ว
ตอนแรกวางวางแผนไว้แล้วก็ปิดโปรเจกต์นั้นไป
ใช่ไหมพี่เน่งเนาะตอนแรก
ใช่
จริงๆเอาเอาเอาจริงๆนะ
พี่เน่งบอกฝั่งนู้นประตูสอง ประตูสองชุดเลยนะคะ
เมื่อกี้
ครับ
ถ้าถ้าจะว่าเอสพีก็พอๆกับกับคนเสื้อลายนี่นะ
สงสัยครับ
จะกระทบกันนี่
พูดถูกเลยครับเสียงนี่ดังมากเลย
เอ๊ะ ป้าคือป้าคือว่าจังสั้น
เสียงดังสะทกสะท้านมากเลย
ทำไมป้าพูดอย่างนั้นใช่ไหม
คิดว่าคนที่จะไม่ไหวก็คือ
โอ้ โหผม
เอาพี่ชิด
คนสวนคนนี้นะ
พี่ชิดป้าเราคือว่าว่าเฮาพอๆกันเออ
จะว่ายังคอย จะว่ายังคอย
เพราะเราคือว่าเรากระทบเลยแม่ว่าสิเราว่า
กระจายข่าว
คอยคอยเดือดร้อนจะว่ายังคอย
นี่ขนาดแค่พูดก็ยังมาเลยแล้วเนี่ยนะ ปวดพ่อพี่น้องเอ้ยบาทนี่กระทบกันบาทนี่
เราว่า
แต่พวกเจ้าแต่งตัวนี่พวกเจ้าที่ไปใส่อีกเอา
เออ
แต่งตัวยังชุด
เออ
สามสาวนี่พากันเที่ยวอีกแล้ว
ของขาสั้น
อ่าชุดอยู่บ้าน เขาบอกว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวย
เบิ้งกันพูดพูดแต่งตัวกูมูนี่เบิ้งสักกัน
อ๋ออันนี้มาทำสวนครับมาทำสวน
ว้าว ชุดสวนชุดสวน
ชุดทำสวน
เบิ่งจากลายสกอตนี่ชุดสวนค่ะชุดสวน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะพูดอะไรเนี่ยดูตรงนี้ก่อนนี่ของจริงอยู่ตรงนี้
ถูกครับทั้งสองครับทั้งสองครับ
สวนอันนั้น
อันนี้อันนี้คนสวน อันนี้คนสวนเป็นเป็นช่วงคนสวนนะคะช่วงนี้
ป้าชอบตัวนี้เขาเป็นกำแพงแล้วมันแล้ว
นี่
วิธีการจับต้นไม้นี่มือโปรมากมือโปรมาก
เป็นตัวอย่าง
ใช่
เผื่อใครเห็นก็เอาไปเป็นไอเดียได้
ใช่ใช่เราเอาตัวที่มันเป็นโซลาร์เซลล์ติดเสาอ่ะพี่พี่เน่งเนาะเอามาติดหน้าเสาไว้เนาะ
คิดว่า
ครับ
ปลูกปลูกต้นไม้เนี่ยต้อง
สวยเลยนะเนี่ย
อืม
ต้องหา ต้องต้องหาหน้ามันออกด้วยนะ
อ่า
เวลาน้ำรั่วอะไรจะมี
เออมันต้องมีจังหวะหน้ามันด้วยเห็นไหม
ล็อกด้วย
เพราะว่าหน้าต้นไม้มันไม่เหมือนกันเลย
แสดงว่าเจ้านี่นักเติบ
หา
น้ำหนักไม่ธรรมดา
ใช่ครับ ให้ให้เจ้าของบ้านเขาตัดสินใจว่า โอเคหรือยังเราก็จะได้ขุดแล้วก็
ใช่
ลงครับ
สวยป่ะสวย
คนซื้อกับยูนี่ คนจัดกับยูนี่ คนปลูกกับยูนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเจ้าของบ้านล่ะ
นะ
แล้วเจ้าของบ้านล่ะ
พี่ชิดพี่ชิดเจ้าต้องเบิ่งเป็นตัวอย่างไว้ไหนอันนี้คือเป็นตัวอย่างคือไรนี่ค่ะ
อ๋อนี่บ้านตัวอย่าง
บ้านตัวอย่างอันนี้
นั่นตัวอย่าง
อันนี้ขึ้นโครงการบ้านตัวอย่างก่อน
บ้านตัวอย่างอยู่
ตัวอย่างอยู่ป้าอ่ะหลังนั้นต้องลอกเลียนแบบไหนบ่ได้บ่ได้
โอเค
นั่น
<laughs>
จังหวัดหนึ่งลงประเทศมาอีกแล้วก่อน
เจ้า เจ้า <laughs> เราต้องให้มันสวยเหมือนกัน เอ้ย
เอาจัดมาสิบต้นครับหน้าบ้านครับ
นั่น
เออจัดละจัดละ
โทรไปบอกเขาขึ้นมาส่งรถเด้อ
เป็นเป็นสิบสามต้น
ของพี่เน่งเราซื้อมาให้ของพี่ชิดนี่ต้อง
บ้า
เขาสิส่งก็ส่งบ่ส่งก็แล้วแต่เจ้าเด้
ทำไมทำไมพูดแบบนี้วะ
เอาเรื่องได้หนิผมมาเนี่ย
<laughs>
ทำไมพูดแบบนี้
เห็นไหม
ทำไมพูดแบบนี้ได้
ของของบ้านพี่เน่งนี่แค่คุยกับเมย์ปุ๊บเมย์บอกเอาเลยพี่กิฟ้าวลงไปซื้อว่ะสัน
ป้าลงไปซื้อมาให้ภายในมือนั่น
ดึก ดึกปันใดก็ฟ้าวออกมาส่ง
แล้วของคิดล่ะ ของคิดล่ะ
งานหัวเพิ่นบ่แล้ว ของพี่ชิดของพี่ชิดโทรโทรโทรไปกันเขาบ่ส่งก็โอ๊ยแล้วแต่บ่เป็นหยังว่าสิไปคนเอา
มาสั่งเอาเองรถเด้อดิ
จะบอกแบบนี้เนาะ
โคตรเด้ อ
<laughs> คนเอา
ดี ดีแต่เขาบ่ให้อันฉันบ่เอาต้นไม้มากันระวังอัน
คิดคิดถ้าไม่ถอยเพื่อบ่ายเลย
<laughs>
แต่ที่แบบนั้นน่ะตัวเงินข่อยแล้วแล้วก็จะหาทางไล่ข่อยตัว
พี่เด่นนี่กลับบ้าน
พี่เน่ง
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
พี่เน่งเราไปเอาลวดหนามตึงเหมือนเดิม ไปตึงเหมือนเดิม เอาไปตึงไว้เหมือนเดิม
มันบ่แม่นได้ป่ะเงินแล้วแล้วหาทางสิไล่เฮาหนี
<laughs> เจ้าคือบึง
โอ้อีหลีเด้อ
เจ้าคือรวมตัวมาได้ป่านนี้พี่เชษฮะเจ้าคือรวมตัวแท้
เป็นตัวข่อยมาครับตัวข่อยมาเน่
<laughs> เจ้าบ่ฮู้แผนการข่อยบ่เงินแล้วปุ๊บกับกันรถบักหนามเลยบัดนี้ค่ะ
ป้าจะเอาไป
กัน นัดกับพี่เน่งไว้แล้ว ตอนเอาออกก็ลื้อกับพี่เน่งบัดนี้พอเงินพี่ชิดแล้วปุ๊บกระซิบบอกคุยกับพี่เน่งแล้วเฮาสิเอาลวดหนามไว้คือเก่าบัดนี้
การลดน้ำ
โอ้ยปวดพวกบัดนี้
ค่ะ เอาเอาแบบนี้ พี่เน่งสมรู้ร่วมคิดได้นี่นะ
พี่เน่งพี่เน่ง
ผมต้นคิดเลย
พี่เน่ง
เออ
ผมมองผมมองพี่เน่งเป็นคนดีมาตลอด พี่เน่งพี่เน่งจะทำอย่างนี้กับผมเหรอ
<laughs>
โอเค
บอกแค่ จบข่าว
เราเราซุ่มตั้งแต่วันนั้นแล้วเนาะพี่เหน่งเนาะเราเราก็ไม่อยากบอกให้ใครรู้เนาะเราก็
ใช่ใช่ใช่
ล็อกละสามมันจะสวยนะ
กะว่าให้ ให้บ้านเขาเสร็จก่อน
ล็อกละสาม
อ่า
กะว่าบ้านเขาเสร็จปุ๊บเราค่อยมาบอกเขาตอนบ้านเสร็จ
เพิ่มอีกไหม
ดีใจกับพี่ชิดด้วยนะคะขอบพระคุณ
ผมมองพี่เน่งเป็นคนดีมาตลอดเป็นคนดีคนดีน่านับถือมาตลอดนะพี่เน่งนะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ทำบ้านให้เรียบร้อยนะคะ
ทำไมพี่เน่งทำกับผมแบบนี้
ล็อกละสามต้นพอดี
ต่อไป YouTube คนนี้จะไร้บ้านแล้วนะฮะ
ครับ
อ๋ออ๋อเป็น YouTube ไร้บ้าน
อ่า YouTube ไร้บ้าน
ไปห้องไปห้องใส่แต่ฟังพูดว่าคนยากไร้เจ้าของเป็นคนบ่มีบ้านไหนแบบนี้ค่ะ
ตาย
เจ้าของเป็นคนบ่มีบ้านแบบนี้ค่ะ
ปวดพ่อบอกว่าบักแตงมือแรงเลยละ
เออ
เออ
ร้านกาแฟติดไฟใหม่
เบิ้ล <laughs>
มือแรงแล้วร้านกาแฟติดไฟใหม่
จักหน้อยเสื้อผ้านี่จักหน้อยก็มาลุงกุ้งกิ้งแล้วบัดนี้ค่ะเสื้อผ้าดีๆกับบ่สิบ่มีใส่แล้วนะคะ
พี่เน่ง ผมอายเขาเจ้าเจ้าพาผมไปใส่กับไปทำมานั่งข้างรถแล้ว
เอาขึ้นท้ายรถไปเลยสิ
เอาขึ้นท้ายรถไปเลย
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งตรงไหนก็เอาไปแล้วพี่เด่งเอาไปทิ้งตรงไหนก็ต้องเอาไปแล้ว
ไม่
ป้าบอกให้ใส่ถุงดำ
คือวางสันเนาะบ้านนี้เนาะ
ยาเปียก
โอ้ยมาคอยพูด
อย่าให้อย่าให้โอ้ยน้ำตาสิแตกแม่สงสาร
เครียด
พี่ซีเจ้าอย่าให้อย่าให้อย่าให้โอ้ยบังทัน
พี่หนึ่งเขาคุยกันสองคน เราพี่หนึ่งเนาะ
<laughs> ดูดิดูดูดู
โดนโดนลุม โดนลุ
โดนลุ่ม
ดูดู
มโดนลุมโดนลุ
โดนลุ่ม
พี่เน่งพี่เน่ง
มโดนลุม
โดนลุ่มใส่มาตาใส่มาตา
ดูดิน้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหลโอ้ยปกปิดปกปิดปกปิด
น้ำตาจะไหลแล้ว โดนลุมโดนลุม
โดนลุ่มเขาคุยกันสองคนพี่หนึ่งเขาคุยกันสองคนเจ้าเทียนผมผมไม่รีบ
โอ้ยน่าสงสาร
แค่ทีนี้
เฮ็ดอีหลี
<laughs>
นึกว่ามันหยอกเด่น
ไม่ คิดอีหลีได้นี่เขาพากันคิดอีหลีเป็นจริงเป็นจังได้
คือหาย
อย่าให้ไหมล่ะอย่าให้ไหมล่ะเอ้ยนะ
ไปนะครับผมเบิ้งเอาเด้อครับผม
ชิดแย่แล้ว
โอ้ยน้ำตาจะไหลแล้วค่ะน้ำตาจะไหลแล้ว
ผมถึงลุ่มครับ
สงสารลูกข่อย
สงสารเลย
นะคะ นี่นะคะรั้วบ้านพี่เหน่งเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือแต่ปลูกลงดินเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปให้กาแฟกกอกกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ